มีโอกาสได้ออกงานกับคุณแม่ทั้งทีหนุ่มบอยปกรณ์ก็ไม่ไวโดนคุณแม่มาสัมภาษณ์คู่กับลูกชายบอกเลยว่างานนี้บอยปกรณ์มียิ้มแห้งถึงกับคิดหนักเมื่อคุณแม่ตอบคำถา,ถามถึงเรื่องแต่งงานกับสื่อเรื่องชีวิตคู่ของลูกชายว่าแม่ เฟเขาก็น่ารักเรื่องแต่งงานของบอยเราไม่ได้กดดันเลิกถามแล้วมันเป็นความสุขอีกอย่างคืออยากมีหลานทุกวันนี้สุขใจอยู่แล้วแต่จะสุขใจกว่านี้ถ้ามีหลานต้องให้เขาพร้อมทั้งสองคนเรื่องหวงลูกชายไม่หวงแล้วอยากให้มีแฟนทุกคนแต่เพื่อนชอบบอกว่าอย่าเพิ่งให้ลูกแต่งเก็บไว้ก่อนนานๆเราก็บอกว่าเก็บไว้ทำไมตนชอบแซวหนองว่าแอบคุยกับใครหรือเปล่า แต่ก็ถูกแซงไปละ่ะบอยเงินที่ให้เฟยเป็นม้วนๆคือเราอยากให้อะไรที่เขาได้ใช้ก็นั่งทำเองคราวก่อนแบงค์ห้าร้อยรอบนี้ต้องมีแบงค์พันบ้างรอบนี้หาซองไม่ทันเลยทำเป็นม้วนแต่มูลค่าเท่าครั้งก่อนยืนยันว่าไม่ได้เปแค่ให้เป็นกำลังใจเรื่องแม่อยากมีหลานเรารู้นานแล้วว่าแม่อยากมีทีแรกกะว่าให้หน่องเป็นตัวแทนแต่ก็ไม่ได้แล้ว